สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมMega Awaken นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับ เทพนะครับ Legendary นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นตัวอะไรเข้ามาใหม่นะครับก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมและชมคลิปของคลิปนี้ผ่าน playlist Mega Awaken ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะโอเคเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ นี่ครับ Time Limit Cat Legendary Pet นะครับก็สัปดาห์ก่อนมันเป็นอะไร Dami 2X ใช่ไหมสัปดาห์นี้ครับเป็น Deoxy เนาะก็มาสุ่มกันได้นะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรม จัดอันดับใช้เพชรนั่นเองนะครับทุกครั้งที่เราใช้เพชรในการสุ่ม1ครั้งเนี่ยจะได้10คะแนน แล้วก็10ครั้งจะได้ 1,000 แต้มเนาะก็คือทำการจัดอันดับซึ่งนะฮะ เขาก็มีกฎกติกาอยู่นะครับก็คือนี่ครับ อันดับ1นะครับเราจะได้เศษ Deoxy ไป300เศษนะก็150เศษเนี่ยจะได้ Deoxy 1ตัวนะครับก็จะต้องมี 7,000 คะแนนนะครับ ต่อให้อันดับถึงแต่คะแนนไม่ถึงก็จะไม่ได้นะมันก็จะลดหล่อนลงมาอันดับ2อันดับ3ไปเรื่อยส่วนอันดับ2อันดับ3เนี่ยนะครับ 5,000 แต้มนะครับ ได้200เศษอันดับ4ถึง6 3,500 แต้มได้120เศษอันดับ7ถึง10นะครับ 2,000 แต้มได้80เศษอันดับ10ถึงอันดับ11ถึง20นะครับ 1,000 แต้มได้50เศษส่วนอันดับ21ถึง30เนี่ยไม่ต้องสนใจคะแนนนะครับก็จะได้30เศษเช่นกัน ก็กิจกรรมเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน7วันนะฮะ ก็แข่งจัดอันดับนะครับนั่นในการใช้ไปนั่นเองซึ่งนะครับ รายละเอียดกฎกติกาก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับเมื่อเราทำแต้มได้500นะมันก็จะแจกเศษ5เศษด้วย 1,000 แต้มอีก5เศษ 3,000 แต้มอีก5เศษ 5,000 แต้ม10เศษ 8,000 แต้ม15เศษ 10,000 แต้ม20เศษ 15,000 แต้มอีก20เศษ 20,000 แต้มแล้วก็ 25,000 จะได้เป็นไอเทมอื่นๆนะครับผมก็คือจะได้เศษเพิ่มเติมมาแหละนะครับผม ก็มาลองสุ่มกันดูอย่างผมมี 35,000 นะครับถ้าเกิดสุ่มหมด 35,000 เนี่ยมันจะตกอยู่ที่ 3,000 กว่าคะแนนนะครับผม ก็ถามว่า 3,000 คะแนนยังติดอันดับไหมก็ยังติดอยู่แหละแต่ว่าวันหลังๆเนี่ยมันจะขึ้นหลักหมื่นกันนะครับก็ต้องบริหารนะครับจัดการเพชรกันให้ดีนะครับผม ถ้าเกิดจะช่วงชิงเศษชิปกันมานะครับผม แล้วก็ถัดไปครับกิจกรรมล็อกอินเนี่ยนะครับมันจะมีกิจกรรมเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับมันก็จะแจกเพชรอยู่แล้วนะครับก็จะมีการล็อกอินอยู่ด้วยกัน7วันนะครับใน7วันนี้เนี่ยวันที่1เนี่ยคุณจะได้รับ 1,000 เพชรวันที่2 1,000 วันที่3 1,000 วันที่4 2,000 วันที่5 2,000 วันที่6 2,000 และวันที่7อีก 5,000 รวมไปเสร็จนะครับล็อกอิน7วันเนี่ยคุณจะได้เพชรทั้งหมด 14,000 เพชรนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้เพชรไปสุ่มกิจกรรม 14,000 เพชรฟรีๆซึ่งถ้าเกิดผมใช้รวมกันกับเพชรที่ผมมีก็ประมาณ 50,000 เพชรก็จะมีโอกาสได้ถึง 4-5,000 คะแนนนะครับผมก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ในการเล่นนะครับก็สามารถสุ่มฟรีได้1ครั้งต่อวันอยู่แล้วนะครับผมมันจะมีกฎกติกาบอกชัดเจนนะครับผมใช่ไหม มันจะมีกฎกติกาบอกชัดเจนเพราะฉะนั้นนะฮะก็ลองมาช่วงชิงกันดูนะครับผมแล้วก็นะครับ เวลานะครับ3 ทุ่มของแต่ละวันวันสุดท้ายเนี่ยก็อันดับ1ถึง30เนี่ยก็ไอเทมเนี่ยจะส่งมาที่ซองจดหมายนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ อย่าลืมกระดิ่งนะครับแล้วก็ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ